สวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายแค่สองช็อตนะครับ ตอนนี้ทางมัน ร่มรื่นมากเลยฮะ ก็เลยอดไม่ได้ที่จะถ่ายอีกช็อตหนึ่งนะฮะ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นทริปจักรยาน เพื่อสุขภาพโรงพยาบาลอุบลชลบุรีนะฮะ ที่ปั่นร่วมกับอานนท์และก็โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ยังช่วงที่ตัดกลับระหว่างบ้าน ท่าบ่อวัดหนองบ่อไปสู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะฮะ ปั่นเลาะนะลูกรังนะฮะทางร่มรื่นดีมากเลยครับบรรยากาศดี อาทิตย์นี้ก็ปั่นสบายๆนะฮะ ไม่เร่งความเร็วมากเพราะเราไม่ได้มาแข่งกันนะฮะ เราปั่นชื่นชมธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็แดดน่าจะประมาณสักเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงนะฮะก็เริ่ม จ้าแล้ว แต่พวกเราก็ ป้องกันนะฮะก็คือโปะยากันแดด อย่างเต็มพิกัดนะฮะ ยากันแดดที่ว่ายี่ห้อไหนดีๆเราใช้หมดนะฮะตอนนี้ โปะซะขาววอกเลยนะครับเพื่อความเพื่อความสบายใจ เส้นทางดูสิฮะโอ้โห หน้าปั่นแม้กันนี้ขนาดแดดวันสิบโมงนะฮะ ลมลื่นดีนะครับ เดี๋ยวผมจะชะลอนะฮะรอกลุ่มหลังนะครับ เพื่อถ่าย อ่านี่ทางคอนกรีตแล้วครับสบายหน่อยแล้ว สบายก้นขึ้นมาหน่อยแล้ว โอ้โหร่มรื่นดีครับร่มรื่นดี ร่มดีมากเลยทางสวยมาก โอ้ทางสวยมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย โอ้โห จอดหาหน่อไม้กันไหมครับ เอาไปเป็นอาหารเย็นไง เออโห นะครับ มาทะลุป่าไผ่มานะฮะ อ่าโอ้โหสมาชิกแต่ละคนสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โห เอนดอร์ฟินหลั่งกันหมดแล้วตอนนี้ นะ อ่าข้าวเหนียวเริ่มย่อยแล้วข้าวเหนียวเริ่มย่อยแล้วเริ่มแรงมาแล้วชิวๆแล้วเนี่ย อ่าครับ อ้าวเลยครับเลยเลยหน้าเลย นี่หัวหน้าเผ่า กับเลขาเรานะฮะ
เอาหมดแล้วบอกแค่นี้บอก จริงหรือเปล่า
อีกประมาณสักห้าสิบกิโลจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ <laughs> อีกห้าสิบกิโลจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ใจเย็นไม่ต้องห่วงฮะ อ่า ตอนนี้จุดหมายปลายทางเราก็นะครับสี่โมงเย็นนะครับถึงบ้านครับ กับข้าวที่เหลือก็มากินมื้อเย็นเลยต่อเลยนะฮะ อ่านะครับพ้นป่าไผ่มาแล้วครับวันนี้ก็เข้าหมู่บ้านนะครับบรรยากาศก็ดีจ้ะ อ่า อ่าเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ เอาละครับผมถ่ายบรรยากาศ ทางที่สวย ให้เห็นแค่นี้ก่อนนะครับ คิดว่านี่เป็นคลิปสุดท้ายละ ของการปั่น ท่องเที่ยวนะฮะวันนี้ ไปบ้านชีทวนนะครับไปดูวัด แล้วก็เรือโบราณนะครับ อยู่สามวัดนะฮะแล้วก็ทางบิณฑบาตของพระ ผ่านทุ่งข้าวเขียวๆนะครับอย่างที่เห็นในภาพนิ่งให้ชมนะครับ ผมนายแพทย์ Chaweng Likkasit นะครับประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพโรงพยาบาลราชบุรีนะครับ รายงานนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากชมรมโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะครับ แล้วก็ชมรมจักรยานอานนท์นะครับอุบลราชธานีนะครับ มาร่วมปั่นนะครับ ก็ มีความสุขนะครับ สนุก นะฮะสโลแกนของเรานะครับ เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะปั่นกลับจังหวัดอุบลราชธานีแล้วครับ สวัสดีครับทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับ